สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันที่การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่สำคัญอีก ประเภทหนึ่งก็คือฟังก์ชัน ตรีโกณมิตินะครับ ซึ่งเราก็จะมีสูตรในการหา ค่า diff หรือค่าอนุพันธ์นะครับตามนี้นะครับ ตัวด้านซ้ายนะครับ diff sin x เท่ากับ cos x นะครับ เมื่อ diff เทียบกับ x ทีนี้ ตัวด้านขวานะครับก็จะเป็นสูตรที่สัมพันธ์กัน แต่ว่า จะเป็นสูตรที่ได้จากกฎลูกโซ่นะครับ บางครั้งตัว ข้างในไซน์นะครับ มันอาจจะไม่ใช่ x เพียวๆนะครับ ที่ทำให้ใช้สูตรได้ตรงๆนะครับ มันอาจจะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ x อยู่นะครับ ถ้าใช้กฎ ลูกโซ่นะครับ diff sin u เทียบกับ u ก่อนเราจะได้ cos u นะครับ แล้วเราก็ไป diff u อีกรอบนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีสูตรด้านซ้ายนะครับที่ เป็นฟังก์ชันของ x ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็กฎลูกโซ่ที่สัมพันธ์กับมัน ก็จะขึ้นอยู่กับการจัดการในรายวิชานะครับ อย่างในปี 2568 สูตรนี้นะครับจะปรากฏในข้อสอบด้วยนะครับ ดังนั้นก็ นักศึกษาปีนี้ก็ไม่ต้องจำนะครับ แต่ว่าถ้ามาฟังในปีอื่นๆ ก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์จะจัดการอย่างไรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ การพิสูจน์บางอย่างค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่ว่า เนื่องจากเราต้องจัดการ วิชาให้กับคนส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเวลาไม่ค่อยจะพอนะครับ แล้วก็รวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ ก็จะขอข้าม ตัวการพิสูจน์ไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ก็ บางอย่างก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะนะครับ ผมขอแบ่ง 3.7 ออกมาเป็น 2 คลิปนะครับ เพื่อความสะดวกของตัวเองนะครับ ถ้าทำคลิปยาวๆแล้วอาจจะมีอุบัติเหตุระหว่าง ทางต้อง เรคคอร์ดใหม่ได้ เรามาดูข้อ ข้อนี้นะครับ จงหา f prime x เมื่อ f(x) เท่ากับ sin 5x ซึ่งผมจะทำ2วิธีนะครับ จริงๆคือเป็นวิธีเดียวกันนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าลักษณะการเขียนจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือให้ f(x) เท่ากับ sin 5x ซึ่งตัวข้างใน sin มันไม่ใช่ x เลยนะครับ มันเป็น 5x ตัวนี้ถ้าทำแบบ วิธีทำแบบ ยาวหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะให้ u เท่ากับ 5x นะครับ ดังนั้น diff f prime x นะครับ f prime x เท่ากับ diff fx นะครับ มันจะเป็นอะไรครับ มันก็จะเป็น diff ของ ตัวนี้เนาะ มันก็จะเป็น diff sin u นะครับ เพราะว่าเราให้ 5x เป็น u นะครับ แล้วเรา diff เทียบกับ u ก่อน บางคนอาจจะใช้สูตรเลยก็ได้นะครับ diff sin u เทียบกับ u แล้วก็คูณกับ diff u นะครับ เทียบกับ x ซึ่ง diff sin u นะครับ จากสูตรก็ได้ cos u diff u ก็คือ 5x นะครับ ได้ออกมาเป็น 5 นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ ออกมาเป็น 5 คูณกับ cos u แล้วก็แทนค่า ว่า u ก็คือ 5x นะครับ ก็จะได้สิ่งที่เราต้องการ ทีนี้ เราก็บอกแล้วว่าถ้าทำในลักษณะนี้มันอาจจะช้านะครับ เราก็จะต้อง ถ้าเรามองในการใช้สูตรไปเลยนะครับ หรือเรามองตัวนี้เอาละตัวนี้เป็น u เนาะเป็น u diff f prime x diff sin 5x เทียบกับ 5x นะครับ diff sin 5x เทียบกับ 5x ได้ cos 5x แล้วก็ diff 5x นะครับเทียบกับ x อีกรอบนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 5 cos 5x นะครับ ก็อยาก จะให้เราทำวิธีแบบสั้นๆแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะใช้วิธีแบบ เร็วแล้ว นะครับ ตัวนี้นะเนาะสมมติว่าเราดูตัวนี้เลย บางคนอาจจะเอ้ย ตัวนี้1ลบแทนกำลังสองเท่ากับเซกกำลังสองอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถมองได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราอยากที่จะหัดใช้กฎลูกโซ่นะครับ วิธีทำ อันนี้จะเป็นข้อสุดท้ายที่เราจะทำแบบ ยาวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ จะให้ u นะครับ ให้ u เท่ากับ1ลบ แทนกำลังสอง x นะครับ ดังนั้น fx เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ u ยกกำลัง1ส่วน2นะครับ f prime x เท่ากับ du 1ส่วน2เทียบกับ u นะครับ เทียบกับ u แล้วก็คูณกับ du เทียบกับ x ซึ่ง ตัวนี้ เราก็จาก x กำลัง n เนาะสมมติสูตรของ x กำลัง n ดิฟเทียบกับ x เราจะ ตัว n ก็ตกลงมานะครับ ตัวนี้ก็1ส่วน2ลบ1ก็จะเป็นลบ1ส่วน2นะครับ du by dx ก็คือ d ของ1ลบแทนกำลังสองนะครับ1ลบแทนกำลังสอง x นะครับ ตัวนี้1ส่วน2 u ยกกำลังลบ1ส่วน2นะครับ ก็จะเป็น1ส่วน2 1ลบแทนกำลังสอง square root 1ลบแทนกำลังสอง x ในลักษณะนี้นะครับ ขณะที่ diff ก็จะเหลือตัวนี้ diff 1ได้ออกมาเป็น0นะครับ ก็จะเหลือ diff ของ เป็น0ลบ diff แทนกำลังสอง x เทียบกับ x นะครับ ตอนนี้ให้เป็นสมการที่1นะครับ พิจารณา diff แทนกำลังสอง x นะครับ เทียบกับ x นะครับ ตัวนี้ให้ตัวนี้เราใช้ u แล้วบางคนไม่อยากจะใช้ u ซ้ำผมให้ v เท่ากับ tan x นะครับ d ของ tan กำลัง 2x dx จะเท่ากับตัวนี้ก็จะเป็น dv กำลังสองนะครับ diff เทียบกับ v เสร็จแล้วเอา v ไป diff เทียบกับ x ตัวนี้ก็กฎลูกโซ่เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะได้ออกมาเป็น 2v นะครับ 2v dv ก็คือ d tan x นะครับ diff เทียบกับ x ตัวแรกนะครับก็แทนค่ากลับไปก็จะได้ออกมาเป็น ผมขอเขียนบรรทัดนี้เท่ากับ 2 tan x นะครับสำหรับ 2v นะครับ diff tan x จากสูตรนะครับจากสูตรที่ อยู่ข้างหน้านะครับ ลอง diff tan x เราจะได้ออกมาเป็น sec กำลัง 2x นะครับ เราก็ นะครับ นำ2ไปแทนใน1นำ2ไปแทนใน1ทีนี้ถ้าทำออกมาให้ชัดคือ ถ้าเป็นผมโอเคแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการแทนเข้าไปจริงๆนะครับเอาตัวนี้แทนมาในนี้นะครับ จะได้ f prime x เท่ากับ1ส่วน2 square root 1ลบ tan กำลัง2 x นะครับซึ่ง diff ตัวข้างหลังนะครับตัวนี้ติดลบเนาะ ได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ2นะครับ ลบ2ทีนี้ลบ2ตัดกับ2ที่อยู่ข้างล่าง ก็จะได้ออกมาเป็นลบ1นะครับลบ1แล้วก็ตัวข้างบนก็จะมี tan x คูณกับ sec กำลัง2 x อยู่ นะครับ อันนี้คือวิธีการทำแบบ ยาวนะครับแต่ว่าถ้าใครทำคล่องๆนะครับซึ่งอยากจะให้เราทำกันได้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับทีนี้ผมจะขอลบออก นะครับ อันนี้สังเกตว่าค่อนข้างยาวเนาะ ยิ่งถ้ามีลูกโซ่หลายๆชั้นนะครับการเขียนมันจะ เยอะมากใบงานในปีนี้นะครับมีบางอันลูกโซ่5ชั้นก็มีนะครับดังนั้น ถ้าเราทำ ถ้าเราทำเร็วๆไม่ได้เราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับโอเคตัวนี้ทำแบบสั้นนะครับก็ f prime x เท่ากับ เรามองตัว เท่ากับเรามองตัวนี้เนาะเป็น1ลบตัวนี้เรามอง1ลบแทนกำลัง 2x ยกกำลัง1ส่วน2นะครับเรามองตัวนี้ เป็น u เนาะเรามองตัวนี้เป็น u u ยกกำลัง1ส่วน2นะครับก็ได้เอามา1ส่วน2 1 u ของเราคือตัวนี้นะครับ ยกกำลัง1ส่วน2ลบ1ส่วน2ลบ1ได้ออกมาเป็น ยกกำลังลบ1ส่วน2นะครับเสร็จแล้ว diff ตัวนี้ต่อ diff u นะครับ diff ตัวข้างในต่อ1ลบแทนกำลัง2 x ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าการเขียนมันเร็วขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะ1ส่วน2อ่ะผมเขียนให้มัน อยู่ในรูปของ1ลบแทนกำลัง2 x นะครับ diff ตัวแรกได้ออกมาเป็น0 diff แทนกำลัง2 x เทียบกับ x นะครับ มองตัวนี้นะครับมอง ตัวนี้ แทน x ยกกำลังสองมอง u นะครับหรือมองก้อนก็คือแทนนะครับ ยกกำลังสอง diff u กำลังสองได้ลบ2 u นะครับก็คือลบ2แทน x นะครับแล้วก็ไป diff ตัวข้างในนะครับก้อนที่เราพิจารณาเมื่อกี้ก็คือแทน x นะครับ diff แทน x ได้ออกมาเป็น sec กำลัง2 x นะครับแล้วเราก็ตัด2ตัด2ตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะ ถ้าทำคล่องนะครับมันก็จะเร็วขึ้นเยอะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะทำแบบยาวนะครับ โอเคคราวนี้ อีกข้อหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ว่าก็จะมี ก็จะต่อนะครับสำหรับ คลิปหน้าก็ยังอยู่ที่อนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติ นะครับบางทีก็อาจจะ ต้องมีการใช้ ผลคูณเนาะตัวนี้เป็น sin x กับ cos x คูณกันนะครับตัวนี้ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีนะครับแต่ว่าเราจะทำวิธีสูตรผลคูณนะครับ diff ของ diff หน้าคูณหลังเท่ากับหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ อันนี้ได้ 25668 ตัวนี้จะไม่ให้สูตรนะครับ ทำความเข้าใจจำไว้เพราะว่าสูตรมันพื้นฐานมาก เขาจะไม่ให้สูตรนะครับ แล้วมอง sin x เป็น u cos x เป็น v นะครับ ดังนั้น diff ตัวนี้นะครับ หน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้านะครับ ก็ได้ออกมาเป็น sin x diff cos x ได้ลบ sin นะครับ cos x diff sin ได้ออกมาเป็น cos x ตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นลบ sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x นะครับ ทีนี้ก็จบแล้วแต่บางคนน่ะจะจำได้ว่าสูตรนี้นะครับ มันก็คือ คิดแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันจะเกี่ยวกับ cos 1/2 cos 2x นะครับ แต่ว่าเราเอาแค่นี้ก็ได้นะครับ ครับสำหรับในคลิปหน้านะครับ เราจะมาเก็บตัวอย่างที่เหลือของ อนุพันธ์นะครับ ที่ใช้กับตรีโกณมิตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ